มื้อนี้แล้วเกี่ยงกับเจมอนอยู่ออฟฟิศ
โอ้ยมือกูคือสั่นแท้ปะ
ฮะ
โอ้ยซ้ำนี่ก็ได้บ่หอนนะ ยืดแขนยืดขาออกนะ
เรียกออกไปเลยนี่
ดึงออกอีกแขนเจ้าหน่ะทากออก
โอ้ย เออเอาเอาไป เอานี่เอาไป เดี๋ยวสำหรับเจ้าเนี่ย
ไป
สองอันไปเลยกามยังไงนะ
กันดีๆอยู่ก็อยู่นำกัน
ว่าสองอัน
เออ สมาร์ทมาร์ทแม่นเอาไปเลย
เนาะ
ลงคุณค่ากันเด้
ไม่ คุณลือตุน
เขียนพอดไว้นั่นแม่งว่าพอดีล่ะมาเว้าสปอร์ต
คุณลือตุนเด้
เอาก็เว้ากันอยู่มื้อใดนี่
เอาไหม ยืดให้มันคักกว่านั้นเนี่ยเออ เดี๋ยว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 เมื่อกี้เฮ็ดจังไดอะ เมื่อกี้เอาสองอันบ่ตอนนี้เอาสามเนาะ เบิ่งท่าทางเราคือแบบกามไงอะนะอะ
ได้อยู่
ก็ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
ใช่ไหม
อุ๊ยงับเข้าไปอีก
โอ๊ยเหลือตนโอ๊ยกูเหลือตน
ไป แม่บาดเลย
มันก็ทักมาเรื่อยอยู่แม่เนี่ยว่าสิให้ตัดสปอร์ตมันอยู่ในป่าตัดบ่ได้แล้ว
ทำไง
นี่
เอาเสียนบ่
เสียแล้ว
ให้ไผให้เจ้าบ่
ฝรั่งกล่อมลูกเขาอยู่จั่งใดอยู่นี่
ให้ผู้ใด
ไปชวนลงมาขายตรง
โอ้กูเหลือโตดอันที่สี่นี่
แต่ว่ามันบ่มันบ่ได้ลงทุนอิหยังแต่บ่ขายตรง
ทำบ่ได้ เอาให้ไผสี่อันเนี่ย
เอาให้พอละเสียน
ปาเอาขึ้นให้ได้ เอาขึ้นให้ได้ เอา เอาขึ้นให้ได้สิจบไปสี่อันเนี่ย
วีน
เอาขึ้นให้ได้หันเอาขึ้นได้นี่สิจบไปหันเอาขึ้นบ่ได้จะเอาไปเลยสามอันเนี่ย อุ้ย
เอาเอา
อุ้ยเอาความพยายามความพยายามที่จะแกล้งเฮาอะนะ
ความพยายามอยู่ใส
ความพยายามนะ
ความพยายามอยู่ที่นั่น
โอ๊
เออ
ย
พอเธอตายแน่
เจ็บเจ็บใจ ได้เดี๋ยวได้ กลับมาเจอ
หัวขึ้นกันได้
เดี๋ยวเจอ
เฮ้ย จะเป็นภาษาใจแห้ง
อืม
เอาเขาเชียวไม่เลยบัน
ขึ้นไปเอาติล่ะ ขึ้นไปเอา ขึ้นไปเอา ขึ้นไปเอาแม่
อ่ะถึงก็คือถึงไม่ได้ไหม
จับมุมไปหยุดหยุดพอพอพอ
หัวต่ำแกงกู
ปาด
ป้าด
เอาไปไปเลยมัน
ว้าไปตายเก่งกันเก่งลงมาจมเองเลย
นั่นสามอันสุดท้ายออกมา ให้เราลงมาจบ
ลงมาจมเอง
ตามมันไปเลย
ไปไป
ได้ละ
มาเป่ายิงฉุบเลย เป่ายิงฉุบเลยอันสุดท้าย
มา
มา เดี๋ยว ผู้ใดแพ้ เอาลงไปเลย มาหนึ่งสองสามอุ้ย
เฮ้ยแล้วออกซ่าแล้วขี้โกง
อุ้ย ออกซ่านะขี้โกงยี่หลีดิ เอาไหมเอาไหมอีกเทื่อหนึ่งเนาะหนึ่งสองสามไป
ไป
ลงมา
จะขี้โกงเขาอ่ะ
ลงมา ลงมาเดี๋ยวนี้